สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านเลย อาจารย์นฤมลอิสระมั่งคั่งค่ะ ทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างคะ มีความสุขสนุกเบิกบานกันทุกท่านนะคะ วันนี้และทุกๆวันของเวลานะคะ วันนี้ค่ะอาจารย์ก็ได้มาสถานที่นะคะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าเป็น พลังงานเนาะหรือว่าธรรมชาตินะคะที่รู้สึกว่าไม่ ทำคลิปวิดีโอหรือว่าไม่ได้มา ส่งต่อให้กับทุกท่านนะคะ ถึงพลังงานดีๆในวันนี้ก็จะรู้สึกว่าจะเสียดายมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ได้เจอกัน นานเหมือนกันเนาะเป็นประมาณเกือบอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะคะ อาจารย์ก็มีคลิปนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารนะคะ จากจักรวาลนะคะ สภากาแล็กติก หรืออาจจะเป็นในข้อมูลที่ว่าวันนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ แล้วสิ่งที่เราทำนะคะก็สามารถที่จะทำให้เราเข้าสู่ยุคทองหรือว่ามิติที่5กันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เรามา ถูกที่ถูกเวลานะคะ แล้วก็ถูกจังหวะทุกๆอย่างนะคะ ก็ได้จัดสรรให้กับทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้นะคะ บางท่านนะคะได้ดู คลิปอาจารย์หรือว่าได้มาเจอกับอาจารย์นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าวันนี้ทุกท่านได้ดูตัวของท่านเองนะคะ ว่าวันนี้ท่าน <coughs> มีการพัฒนา แค่ไหนกับตัวเองนะคะ นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตรงนี้ก่อน นี่มีที่นั่งด้วยเห็นไหมคะ นะคะ เรานะคะจะอยู่ในยุคทอง ยุคใหม่นะคะ โลกใหม่ก็คือมีความสุขสนุกเบิกบานนะคะ ทุกอย่างจะจัดสรรให้กับทุกท่าน มีความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะคะ กับทุกท่านที่นะคะได้ฝึกจิตนะคะ ฝึกใจแล้วก็ฝึกตัวเองนะคะ ในโดยที่นั่งสมาธินะคะ ในการนั่งสมาธิเนี่ยก็แล้วแต่นะคะว่าท่านถูกกับจริตของครูหรือครูบาอาจารย์ของท่านใดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าของอาจารย์นฤมลเนี่ยมันเป็นคลิปง่ายๆนะคะ แค่ส่งฮิว599 ก็สามารถที่จะทำให้ทุกท่านนะคะได้ ตื่นรู้หรือว่า อาจจะได้สัมผัสกับ Higher Self นะคะของทุกท่านได้นะคะ ที่นี่นะคะค่อนข้างอากาศจะร้อนนะคะ นี่มีของเล่นเด็กด้วย เห็นไหมคะ วันนี้นะคะเราก็เหมือนเกิดใหม่กันทุกคนนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีของเล่นนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเหมือนเกิดใหม่ แล้วก็จะมีความรู้สึกว่า เป็นเด็กนะคะ อยากกินไอติมหรืออยากซุกซนนะคะ อยากแบบ อ้อนคุณพ่ออ้อนคุณแม่หรือว่าอ้อนคนรักของเรานะคะโดยที่เราไม่ได้แบบเฮ้ยเหมือนอาจจะเสียงสำเนียงของเราเนี่ยนะคะก็อาจจะเปลี่ยนไปนะคะเป็นลักษณะคล้ายเด็กนะคะอันนั้นก็ไม่ต้องสงสัยนะคะเพราะทุกท่านนะคะก็คือเรานะคะได้เขาเรียกว่ามีการได้สัมผัสเนาะหรืออาจจะมาอยู่ในตัวตนของเรานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราก็ได้ เขาเรียกว่าฝึกนะคะหรือว่ารู้นะคะว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรยังไงต่อไปนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้ในการนั่งสมาธินะคะก็แล้วแต่ว่าทุกท่านจะนั่งของครูบาอาจารย์ท่านใดถ้าเป็นถูกจริตของท่านนะคะแล้วคิดว่ามันใช่นะคะทุกท่านก็สามารถนำมาปรับใช้ของตัวเองนะคะหรืออาจจะแบบ ดูที่ YouTube นะคะดูที่ YouTube ของ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชต่างๆเนาะก็มีเยอะแยะมากมายรวมถึง ในเรื่องของการ สร้าง พลังงานความถี่หรือว่า กฎแรงดึงดูดคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปรารถนานะคะนั่นก็มีคลิปหลายๆคลิปนะคะก็ไปดูได้นะคะส่วนอาจารย์นะคะก็คือได้ฝึกตัวเองนะคะแล้วก็ได้ดูนะคะเวลายามว่างจากธุรกิจของอาจารย์อาจารย์ก็จะมาดูที่ YouTube นะคะมานั่งสมาธิทุกวันนี้นะคะอาจารย์บอกได้เลยนะคะว่านี่เราดูนะคะ เห็นไหมคะเราสามารถสื่อสารกับฮิวพระผู้สร้างของเราเนาะพอดีโทรศัพท์เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะคะนี่นะ เห็นไหมคะท้องฟ้า นี่เห็นไหมคะเราก็สื่อสารโอ้มีนกบินเห็นไหมคะ นี่นะท้องฟ้าแล้วก็สามารถนะคะส่งฮิว นะคะ ให้กับพระผู้สร้างของเรานะคะ เราก็ส่งฮิวนะคะเพื่อสื่อสารกับพระผู้สร้างนะคะแล้ววันนี้อาจารย์ก็บอกได้เลยว่า สิ่งที่อาจารย์ทำมาทั้งหมดนะคะซึ่งทุกท่านอาจจะดูตั้งแต่คลิปแรกแล้วและอาจารย์ก็จะบอกว่าเป็นประสบการณ์ของอาจารย์เองนะคะในไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตื่นรู้หรือว่าในเรื่อง ประสบการณ์ของตัวเองในเรื่องการทำงานเนาะวันนี้อาจารย์ก็ได้สมหวังดังใจปรารถนา ก็คือในเรื่องกฎในเรื่องธุรกิจนะคะวันนี้อาจารย์ก็ได้ตั้งจิตว่าอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนะคะดูนี่ค่ะ ว้าว ว้าวขอบคุณนะคะเห็นไหมคะทุกท่าน อ้าวไปไหนแล้ว นี่ เห็นไหมเห็นไหมหลับทำไมคะ สวัสดี เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทุกท่านเห็นไหมคะตัวกิ้งก่า โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดู นะเห็นไหม ชู เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ที่มาได้เจอ เห็นไหมคะเฮ้ยเดี๋ยวร้อนร้อน อ่ะใส่แว่นหน่อยค่ะนี่นะคะ เราต่อกันดีกว่าเนาะวันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะคะ หัวก็จะ <laughs> เถิกๆนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นประสบการณ์ตรงเนาะของอาจารย์วันนี้นะคะ ที่อาจารย์ตั้งจิตเสมอนะคะ ขอความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะคะ ขอในเรื่องงานนะคะ ธุรกิจนะคะที่ทำได้แบบง่ายๆสบายๆและอาจารย์ก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะเป็นผู้นำนะคะ ในเรื่องการตื่นรู้ และอาจารย์จะเป็นผู้นำในเรื่องธุรกิจนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มั่นใจนะคะ หรือไม่แน่ใจว่าตัวเองอ่ะจะทำได้หรือไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะคะ ถ้าเราสื่อสารกับจักรวาลอาจารย์ก็จะมีบางคลิปเนาะที่ว่าถ้าเราสื่อสารกับจักรวาล แล้วเราเห็นเลขนะคะ เลขตองต่างๆเนาะตั้งแต่อะไรล่ะ000จนถึง999นะคะ ท่านก็ไปดูนะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่ต้องการ ไม่ร้อนค่ะเดี๋ยวนะคะ ถอดกันถ้าท่านใดนะคะต้องการ ความหมายของตัวเลขนะคะ ก็ทักอาจารย์มาได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะได้ส่งให้เนาะว่าตั้งแต่ตอง0นะคะ000จนถึง999เนี่ยความหมายคืออะไรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะได้ส่งให้ ถ้าท่านเจอเลขตองนะคะ แล้วท่านกำลังทำธุรกิจหรือเจอธุรกิจอยู่หรือว่ากำลังทำอะไรนะคะ แล้วท่าน ได้เจอจักรวาลนะคะ ได้เจอตัวเลขเนาะที่จักรวาลได้ส่งมาให้นะคะ ก็ถือว่าให้ทุกท่านน่ะดำเนินการหรือทำได้เลยนะคะ ส่วนอาจารย์นะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่ใหม่ ไม่ว่าเรื่องจะเป็นสถานที่ใหม่กัลยาณมิตรหรือคนนะคะก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ต้นเดือนนะคะเดือนกุมกันยานะคะ อาจารย์ก็จะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยอาจารย์มีความเชื่อนะคะ แล้วก็อาจารย์ตั้งจิตตั้งใจว่าวันนี้เราเกิดมาเนี่ยเรารู้แล้วนะคะ ว่าเราเกิดมาทำไมและจะทำเพื่ออะไรนะคะ เพื่อสร้างสรรค์โลกและจักรวาลของเรานะคะ แล้วก็จะมีถ้าทุกท่านมีคำถามนะคะคำตอบนั้นก็จะมานะคะยกตัวอย่างอย่างอาจารย์เนาะเวลาอาจารย์จะทำอะไรสักอย่างหรือสิ่งที่เราทำอยู่สิ่งที่เราคิดอยู่อ่ะเวลาเราอาจจะเจอสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งอ่ะหรือมีความคิดกังวลเนาะ ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะมาบอกเราว่าวันนี้เราอย่าได้กังวลนะคะ ให้เราทำต่อไป โอเค วันนี้นะคะ อาจารย์ก็มาทักทายเนาะว่า วันนี้ เรานะคะอยู่ในที่ที่ถูกต้องแล้วนะคะ จังหวะโอกาสของเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสำหรับเรานะคะ ที่เราจะไปโลกใหม่กันแล้วนะคะ วันนี้ถ้าท่านใดพร้อมนะคะ ก็ยกมือนะคะ บอกจักรวาลเลยนะคะ บอกกับจักรวาลเลยนะคะ ว่าวันนี้เราพร้อมที่จะไปโลกใหม่แล้วนะคะ แล้วจักรวาลก็จะส่งทางเดินให้กับทุกท่านนะคะ ที่แบบว่าเรียบง่ายสบายๆเช่นเดียวกับอาจารย์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะรักทุกคนค่ะบ๊ายบาย